ผ้าเวทช่วงนี้มันแปลกประหลาดมาก
มีนิทานอยู่บนผ้าด้วยนะ
แม่อ่านให้ฟังหน่อย
โอ้ sorry
นะ
กันมัทรี พระคาถามัทรีออกไปหา ขนหัวม่านมีสัตว์มาดักหน้าไว้ มีกินรี และพญาลงมาชมด้วย อ่าน
อันนี้ล่ะ
นี่คือกัณฑ์ที่เก้ากันมัทรีค่ะ
ไปเรียกฟังกันที่เก้ากันมาตี
กัณฑ์ที่เก้ากันมัทรีเหรอ ต้องกลับไปอ่านที่บ้าน
ใช่
แม่เล่าไม่ได้
ปฏิการไปแล้วเรื่องนี้ล่ะ
เรื่องนี้เหรอ กันกุมาร พระคาถามีชูชก เดินทางมาขอสองกุมารน้อย
อะไรนะ
อ่า ถ้าพระพระเวสสันดรก็ทานให้ พระเวสสันดร นี่ชูชกมาขอลูก ขอขอลูกจาก ขอลูกจากพระเวสสันดร ขอลูกไปเป็นลูกได้ไหม เขาก็ให้ไป ใจดีมากเลยนะ เดินตามไปแล้วนะ เดินตามชูชกไปแล้วนะ ชูชกไม่มีลูก อยากได้ลูกก็เลยมาขอ ถ้ามีคนมาขอทาม ทามจะไปไหม
ไม่ อันนี้ล่ะ
โอ้ย นี่คือเหมือนกันชูชก
แม่เดี๋ยวอันนี้หน่อย
กันจุลพล มีนายพรานยิงพราหมณ์อยู่บนต้นไม้
อันนี้นะ
นายพรานกำลังยิงยิงชูชกอยู่บนต้นไม้ เขานึกว่าชูชกเป็นนกน่ะ
แล้วทำไมผมตักกินรังผึ้งล่ะ
หืม
อันนี้ล่ะ
หมาบอกบอกหมูอุดอุดกินรังผึ้ง เพราะว่าเขาหิวมาก
แม่ได้ฟังหน่อย
กันที่เจ็ มหาพล ชูชกมาถามหาพระฤาษี พระฤาษี เห็นพระเวสสันดรไหม
ไอ้นะ
เนี่ย ชูชกมาถามพระฤาษีว่า เห็นพระเวสสันดรไหม เห็นอยู่ไปทางโน้นนะ ชูชกก็เลยมาขอลูกกับพระเวสสันดร แม่เขาก็เลยร้องไห้แงแงเลย เขาหาลูกไม่เจอ นี่พระเวสสันดรเป็นพ่อเขา เขายกลูกให้ชูชกไปแล้ว แม่เขาร้องไห้แงแงเลย แม่เขาออกไปหาผลไม้กลับมาไม่เห็นลูก
เฮ้ย เอ้าแล้วนี้ล่ะ
แล้วนี่เหรอ อิว ไม่แน่ใจ
เอาก็ชูชกไง
โอ้ย ชูชก ชูชกกับผู้สาวไง
แม่อะไรฟังหน่อยตรงนี้
โอ้ย พระคาถามีชูชก จูงนางอมิตามาบ้าน ได้มีนางทั้งเจ็ด มาดักตีนางมาตักน้ำ
ใช่หรอ
โอ้ นี่ไงเมียชูชกชื่อนางอมิตา ไปกันเถอะ กลับบ้านกลับบ้าน
เอ้าแล้วนี้ล่ะ
อ่า แม่จะกลับไปอ่านให้ฟังที่บ้านได้ไหม
อันนี้ล่ะ
กันที่สี่ชื่อกันประเวศ
แม่เหรอกันปูเลย
พระคาถาสี่กษัตริย์มุ่งหน้าสู่เขา คีรีวงศ์ คีรีวงกตต่อไป นี่คือพระเวสสันดร กับนางมัทรี นี่คือลูกของเขา เขาออกไปเดินป่า ตามมา
เขาอยู่เขาไหนนะ
เขาไปเดินป่าล่ะ ไปอยู่กับพระฤาษีในป่าน่ะ ไปกันเถอะ
แม่
ป้าตุ๋ยรอนานแล้วทามป้าตุ๋ย
อยาก ฟัง
ทามป้าตุ๋ยรอนานแล้ว
อะไร
อันนี้กันทาน พระคาถามีสี่กษัตริย์เดินทางออกจากเมือง ทานรถม้าให้กับพราหมณ์ทั้งสี่หมดเกลี้ยงเลย
อะไรนะ
นี่มีพราหมณ์มาขอรถม้า กษัตริย์ตรงนี้ก็ให้รถม้าไป ได้ม้าไปขี่เลย ไป ไปกันเถอะ
อะไรนะ อะไรนะ
นี่นายพราน พราน พราหมณ์ เขามาขอม้ารถม้าจาก
จากใครนะ
จากกษัตริย์ The King
จากกษัตริย์
จากกษัตริย์ครับ ไปกันเถอะ
เขาจะขี่ม้าไปไหน
เขาจะขี่ม้าไปชม รุ่งเพราะว่าเดินป่ามันเมื่อยมากเลยอยากขี่ม้า ไม่มีม้าก็เลยมาขอม้ากับกษัตริย์
อันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ขี่ช้างไงทาม
อ่านช้างให้ผมหน่อย
โอ้ย
อ่านช้างให้ผมหน่อย
กันที่สองพระคาถามีพระยาบรมคีรีสัญชัยมีเสนามาทูลว่าพระเวสสันดรออกมาทานช้างเผือกให้งาแก่พราหมณ์เกลี้ยงเลย นี่ มีมีพราหมณ์มาขอช้าง พระเวสสันดรก็เลยให้ช้างแก่พราหมณ์เลย
อะไรเนี่ย
ให้ช้างไปแล้วขี่ช้างเลยอ่ะ
อันนั้นล่ะ
ใครมาขออะไรก็ให้หมดเลยนี่ นี่พระเวสสันดรใครมาขออะไร
แล้วแล้วใครคนนั้นตกอ่ะ
คอยนับดูซิมีกี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด
ยังไม่ตายยังไม่ตาย อ้าวแล้วพระเวสสันดรนี่ล่ะ
She like the story in the plot on. Fatui is waiting for our time.
อยากอ่านอันนี้นะนะ
We can go tomorrow.
อยากอ่านอันนี้นะนะ
โอเค โอเค กันที่หนึ่งทศพร มีพระอินทร์มา มีให้พรสิบประการด้วยนะ มีเทวดาถามเทวดา
อะไรนะ
เทวดาพระอินทร์ นี่ก็นางฟ้านี่
อะไรนะ
นางฟ้า ไปกันเถอะ
แล้ว แล้วฝั่งนี้ล่ะอะไรเนี่ย
เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย
เรื่องอะไร
เหมือนกันเลย
ก็เทปเลยก็เทปตกน้ำเลย
You know the big stage on the road there, you see that um Isan folk song music gonna do the dance tonight, all night. Yeah, today, today. People gather around waiting to watch it. You never see that?
I saw the projector that I don't know what happened there.